วัดโพธิสมภรณ์นะครับ เป็นวัดอารามหลวงนะครับ ที่จังหวัดอุดรนะ ผมจะพามาไหว้พระนะครับ ที่นี่จะมีพระมหาเจดีย์ด้วย แล้วก็เป็นเจดีย์ใหญ่นะ ก็เข้าไปในวัดในในองค์เจดีย์ได้นะครับผม
เลือกมุมต้นไม้ก็ไม่
เนี่ยครับเจดีย์นี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระในโบสถ์ก่อนนะครับ ขออนุญาตเดินตัดตรงนี้นะครับ ถอดรองเท้านะครับ เข้าไปในโบสถ์กันโบสถ์สะอาดมาก พอดีข้างในมีพิธีเหมือนนั่งสมาธิอยู่นะครับ แล้วก็มีพระแล้วก็มีเหมือนประชาชนนะฮะนุ่งขาวห่มขาวอยู่ผมก็เลยไม่กล้ากวนนะครับ ก็ถ่ายมาแค่ตรงนี้นะครับ โบสถ์ ข้อ ปฏิบัตินะครับก่อนขึ้นเจดีย์นะครับ แต่งกายสุภาพเรียบร้อยสองรักษาความสงบในการเข้าสักการะนะครับกรุณาถอดรองเท้านะครับสามข้อนะครับ
มีจำนวนห้าคณะ มีวรรณะนางสีทอง นับเป็นสิริมงคลอย่างสูง เนื่องเพราะการ
โอ้ยมีข้างล่างด้วยอ่ะ
เจ้า เช่น สังเวชนียสถานทั้งสี่ และสถานที่ดับขันธปรินิพพาน สิ่งที่สาวกของผมแต่งขึ้นถวายพระพุทธเจ้า เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ศรีจันททีโป เจ้าอาวาสวัดโพธิสมภรณ์ ทั้งภายในและภายนอก วัดโพธิสมภรณ์จึงเห็นพร้อมกัน มงคล ขึ้นประดิษฐานในสถานที่อันมั่นคง ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมิ่งขวัญธรรมเจดีย์ ประกอบด้วยสี่ฐานกว้าง สิบสอง เมตร สูง สามสิบแปด เมตร
อ๋อตรงนี้จะลงไปข้างล่างได้
ตั้งอยู่บริเวณศูนย์กลางของฐาน
อืม
ซึ่งยกสูงขึ้นจากพื้นดิน เก้าสิบ เซนติเมตร ออกแบบและดำเนินการก่อสร้างอย่างพิถีพิถัน
มีบันไดขึ้นด้วยนะครับ
ห้องโถงภายในแบ่งเป็นสามส่วนดังนี้
อ๋อขึ้นข้างบนอีกเหรอ
หนึ่ง ห้องโถงทิศใต้
ปะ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 
ด้านขวา พระองค์ทรงจัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ประดิษฐานเป็นพระประธาน
ขึ้นไปข้างบนสุด
ทรงตั้งพระนามว่า
น่าจะสุดไหม
พระพุทธ
เออแต่เหมือนจะมีอีกชั้นหนึ่งหรือเปล่า
พระระเบียงเจดีย์ทิศตะวันตกนามว่า เก้าสิบแปดปีพระอุดมญาณ ฐานรูปเหมือน
โอ้นี่ไงพระมหาเจดีย์
และรูปเหมือนพระบูรพาจารย์
ที่เขามาถ่ายรูปกันนะ
พระธุดงคกรรมฐานจำนวน สิบเจ็ด องค์ สามองค์ได้แก่ หนึ่ง หลวงปู่อ่อน ญาณสิริ สอง หลวงปู่ขาว อนาลโย สาม หลวงปู่ฟั่น อาจารโร สี่ พระธรรมบำรุงพระบรมธรรมและแผ่นดินไทยสืบไป ธรรม ได้ที่
โอ้แดดแดดร้อนมากครับเพื่อนๆ
อาคารพิพิธภัณฑ์สถานอีโบหน้าพระอุโบสถตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
แล้วมีชั้นบนแล้ว ชั้นสามโอ้มีชั้นสี่
นุบำรุงเป็นกรณีพิเศษ สำนักงาน หรือทางโทรศัพท์หมายเลขมีชุดที่
โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็
ปฏิบัติตน
ลงด้านในนะครับ ตอนตอนแรกที่เราขึ้นมาเราขึ้นมาบันไดอย่างเงี้ยอีกด้านหนึ่งนะครับ
ห้าม
แต่เดี๋ยวตอนลงเราจะลง
หรือวาจา
จากด้านในนะครับ
อันขัดต่อศีลธรรมอันดีงาม ห้ามซื้อขายสิ่งของบริเวณพระบรมธาตุธรรมเจดีย์ ห้ามนำอาหารหรือเครื่องดื่มเข้า
ถ้าใส่ถุงเท้ามาระวังลื่นนะครับ
เจดีย์ ห้ามสูบบุหรี่หรือสิ่งเสพติดมึนเมา หรือกระทำสิ่งใดอันก่อให้เกิดความเสียหายแก่ปูชนียวัตถุ ขอพระคุณทุกท่าน บรมสารีริกธาตุ ผู้สนใจกรรมฐานทุกท่าน
คืออัฐิของหลวงตามหาบัวนะครับ
ภาวนา ห้า มาลัยเขาสามชั้น
โอเคเมื่อกี้จากที่เรามาเมื่อกี้เนาะมีเหมือนเขานั่งสมาธิสวดมนต์นะครับ พอเขาทำพิธีเสร็จเขาก็ปิดปิดโบสถ์เลยนะ ไม่ได้ให้เข้านะครับ เนี่ยง่ายกว่าอีก เนี่ยโอ้ยลมเย็นดี
มันให้กูอ้อม
เออ เนี่ยจริงๆมาทางนี้ก็จบแล้วเนาะ และผังเมือง โอเคเราขึ้นอันนี้ก่อนนี่ อันนี้ก็จะกลับมาหาสวนสาธารณะหนองประจักษ์อีกครั้งนึงนะครับผม
โอ้พูดถึงมันก็เดินมาไกลเหมือนกันนะ
เอออาจจะไกลกว่าก็ได้ ตรงเนี้ยถึงละพิพิธภัณฑ์ แต่ทางเข้าจะอีกทางหนึ่งมั้ง เนี่ยตรงนี้มันจะมีโรงเนี่ยคล้ายๆร้านกาแฟไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าเป็นสีทองทองเนี่ย
นั่นเหรอ
เออ
ประตูปิดหมดเลยนะ
เออเขามันเหมือนเป็นแลนด์มาร์กอีก เป็นแลนด์มาร์คของอุดรนะที่หนึ่งเลยที่เขาจะมาตั้งขาตั้งกล้องถ่ายรูปตรงเนี้ย วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่าแต่ใน Google Map บอกว่าเปิดนะแต่เราไป ไปดูด้านหน้าได้นี่นะครับ
ปกติราชการจะเยอะ
โอเคครับสรุปก็คือวันจันทร์ปิดนะเพื่อนๆ
แต่ไม่รู้ว่าจันทร์
แต่ใน Google Map อ่ะเออใน
อังคารหรือ
Google Map อ่ะเขาเขาบอกเปิดเปิดทุกวันเลย นี่นะครับพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรนะครับ เอแต่เรามาได้มาถ่ายนี้ก็เราก็ดีใจแล้วนะเพราะมันสวยนะตึกสวยมากนะเพื่อนๆ
มีทางลาดด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราออกทางนี่กรมโยธาอะไรนี้ดีกว่า
อ๋อไอ้ที่ตะกี้ที่เราจะลงรูตะกี้ป่ะ
ใช่ใช่
ดูไหม
แต่เราจะไปวีทีก่อนเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนหรือเปล่าล่ะ
อ่ะไป
กินข้าวก่อนหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเราไปกินแหนมเนืองกันนะครับอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวข้ามไปก่อน
นี่แหละเนี่ยข้างหน้าเนี่ยข้ามเลยข้ามเลย
ใช่ป่ะ ข้ามเลย
ป้ายมัน
ไปดีเลย มากินข้าวกันนะครับ
ล้างหมด
เป็นช้อนเลย
ประตูช้อนเลยช้อนส้อม
นี่นะเมนู ก็แหนมเนืองก็จะมีอ๋อขั้นต่ำสองร้อยยี่สิบ
อะไรคือข้าวตก
ชุดชุดเล็กสุดห้าไม้มั้ง วีทีแหนมเนืองนะครับเพื่อนๆอ้าวมีร้อยห้าสิบอ๋อนี่กุ้งกุ้งพันอ้อย ดูเมนูมะ
นี่ไงตั้มดูเลย
อันนี้ชุดเล็กนะครับ อันนี้จะมีขนมจีนด้วยนะครับ ต่อดูว่าผ้าเช็ดมือ แล้วก็จะมีอันนี้อ่าแหนมเนืองห้าไม้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแป้งห่อนะ เขาจะเป็นแบบเหมือนเปียกๆมาแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกเครื่องเคียงผักนะครับประมาณหนึ่งผมก็สั่งหมูยออันนี้เป็นแบบเอ็นแก้วนะครับ เอ็นแก้วอันนี้เฉพาะหมูยอนะครับเก้าสิบบาทแล้วก็ แหนมเนืองอันนี้ชุดเล็กอ่าสองร้อยยี่สิบนะครับ สี่
แต่ทำไมมันหยิบไม่ออก
มีพอดีดึงมาแล้วมันขาดหมดเลย
จ้ะมันก็เละแตกอยู่ดีอะจ้ะ
มันก็แตกอยู่ดี อยากกินอะไรก็สั่งเลยนะครับอาจจะไม่ได้ถูกถูกหลัก การกินเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆ กล้วยดิบ แตงกวาไปแล้ว พริกกระเทียมอย่างละหนึ่ง เต็ม <laughs> จริงมีขนมจีนอีกนะแต่ยังไม่ได้ใส่นะครับ พักแค่นี้ก่อนนะ อืมก็ดีไซน์ตาม ตามต้องการของตัวเองเลยนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ถูกต้องนะครับตามหลัก เพราะว่ามันถ้าใส่หมดนี่มันมันคำใหญ่มากเลยนะ กินแบบนี้นะ